That ship has sailed สำนวนดีๆที่คุณต้องรู้จักแปลว่าอะไรดีให้ถูกต้อง สวัสดีครับ คุณพิธานะฮะจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง that ship has sailed ซึ่งเป็นสำนวนที่ถ้าแปลเป็นความหมายภาษาไทยก็ได้ประมาณว่า ไม่ทันซะละอ่านะครับ ก็คือเหมือนแบบโอกาสหรือว่าเอ่อสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย น่าจะอันนั้นน่าจะอันนี้แต่แบบเออไม่ทันซะละ ก็จะเป็น sense ประมาณนี้นะครับ หรือเราจะบอกว่าเหมือนแบบ เราชอบพูดเล่นๆกันว่าตกรถซะและไม่ทันและอะไรอย่างเงี้ยขึ้นรถไม่ทันและอะไรสไตล์พวกนี้นะครับ เพราะว่า American English นะซึ่งเป็นหน่วยงาน Official English Language นะของของสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ให้ความหมายหรือบทนิยามนะครับของ that ship has sailed เอาไว้ว่า um, used to talk about an opportunity that has already passed or a situation that has no longer be changed อ่าก็คือเหมือนแบบเอาไว้ใช้พูดถึงโอกาสบางอย่างที่มันผ่านไปแล้ว หรือว่าสถานการณ์ที่มันเหมือนแบบไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้แล้วเออจริงๆ ถ้าพยายามแปลตรงตัวเนี่ยนะครับเป็น sense ภาษาไทยก็ได้เหมือนกันคือเหมือนแบบก็เรือมันแล่นผ่านไปซะแล้วอะเรือนั่นอะมันผ่านไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นในประโยคเนาะเช่น I should marry my university girlfriend, but um, that sail but <laughs> that ship has sailed. She's married now. ก็คือเหมือนแบบเออฉันน่าจะแต่งงานกับเหมือนแฟนตอนอยู่สมัยมหาลัยแล้วอะนะแต่ตอนนี้มันไม่ทันซะละเพราะว่าเหมือนแบบเธอก็แต่งงานไปแล้วตอนนี้อะอะไรประมาณแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเจอในข้อสอบหรือว่าเออเจอในชีวิตประจำวันทั่วไปก็ให้เข้าใจได้ว่าอ๋อ that ship has sailed เนี่ยมันมันแปลว่าอ๋อมันผ่านไปซะแล้วโอกาสเอยอะไรเอยมันผ่านไปซะแล้วอะไรแบบนี้ หรือว่าจริงๆจะหยิบเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เช่นกันครับ